เรื่องนี้ไปดูการเข้าครัวของคนทันสมัย อยากทำอะไร YouTube ช่วยได้
ดิฉันเกื้อปยาลิสันเทียเป็นพยาบาลวิชาชีพ คนไข้จะทำกับข้าว จะทอดไข่คอนโดเจ็ดชั้น
นายคนนี้กำลังจะทอดไข่กินก็ไม่น่ามีเรื่องแต่มีครับ อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เอ็งจะทอดไข่เหรอเฮ้ย
อะไรอะไร
เอ็งจะทอดไข่ธรรมดาอย่างนี้ได้ยังไงข้ามีสูตร
เอ้า ยังไงยังไง
สูตรอะไรวะ โอ้ยนี่นี่ข้าเพิ่งไปดู YouTube มาเว้ยเขาเรียกไข่คอนโดไข่คอนโด
เอาแล้วเอาแล้วของใหม่ลองทำจาก YouTube ยูทูบเบอร์ปรากฏตัวแล้วครับท่าน
มันเป็นยังไงวะไข่คอนโดอะ นี่เขาซ้อนซ้อนกันเป็นชั้นๆไงเขาเรียกไข่คอนโดนี่นี่เอ็งลองจินตนาการแล้วนึกภาพดูนะเว้ย เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะเว้ยโอ้ยไข่คอนโดเลยนะเว้ยเฮ้ย
คอนโดเลยนะเฮ้ยเอาเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จะลองเหรอ
นี่นี่โอ้ยนี่น้ำมันน้ำมันน้อยไปน้ำมันน้อยไป
พูดดูดีมันฟังเหมือนง่ายแต่มันมันจะง่ายจริงเหรอ
นี่ ดับแรกใส่น้ำมันเลยน้ำมัน นี
โอ่้ใส่น้ำมัน
น้ำมันน้อยน้อยไปน้อยไปใส่ให้ทั่วๆไปเลยเยอะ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 
เฮ้ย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  โอ้ โอ้ใส่น้ำมันเยอะนะ
แล้วก็ใจเย็นๆ
นั่น ว้าเอ้ยโอ้โหเฮ้ยได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตั้งนานแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยของดีมันต้องใจเย็นๆดิวะเฮ้ยเราทำของพิเศษนะเว้ยใจเย็นๆใจเย็น
ยังไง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 
เฮ้ยทำอะไรกันนะเฮ้ยเฮ้ยไข่เจียวพี่ไข่เจียวคอนโดมามามาด้วยกัน
ไข่เจียวคอนโด
เ
เฮ้ย เคยเห็นแต่ในยูทูบยูทูบเบ้
โอ้โห ไม่คนแล้ว
ยูทูบเบ้ จริงมีด้วย
ออ
ขอชมหน่อยว่า
โอ้โห
ไม่เห็นตา
เดี๋ยว
โอ้ย เอฟ ซี เอฟ ซี นั่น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 สูงแล้วสูงแล้ว
เฮ้ยพอไม่ได้พอไม่ได้อันนี้มันแค่ชั้นเดียวเองคอนโดมันต้องหลายชั้นหลายชั้น
ฮะ
เห็นหลายชั้น
หลายชั้นเลยเหรอ
หลายชั้น
เอ
ใส่เยอะๆ
อ
โอ้โหยูทูบเบอร์ต้องหลายชั้น โอ้ยคอนโดธรรมดาไม่ได้
สวยว่ะเฮ้ยพอได้มั้งเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยอันนี้มันแค่อพาร์ตเมนต์คอนโดมันต้องเจ็ดชั้นเว้ยชั้นมันต้องเติม
นั่น
เติมนี่เติมเข้าไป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 
นั่นนั่นอันนี้อันนี้ยังเตี้ยไปต้องเจ็ดชั้นหน้าใส่อีกใส่อีก มา มันจะได้เหรอวะฮะเฮ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหถึงกับระเบิดพระช่วยน้ำมันร้อนๆจากกระทะสาดใส่โอ้โหเต็มหน้าเลยโอ้โหเจ็บอะเจ็บอะโอ้แสบปวดร้อนโอ้โหนานอะไม่หายอะจำนะจำอะไรจาก YouTube เนี่ยนะมันต้องคิดคิดให้นานเลยแล้วค่อยทำไหมอะไม่งั้นมันเจ็บงี้นะเจ็บเจ็บ
ขณะที่ทอดอะค่ะ ทอดแล้วก็พับไปพับมาได้ประมาณ สี่ห้า ชั้น ปรากฏว่าน้ำมันกระเด็นไข่เข้าที่หน้า แล้วก็เลยต้องรีบมาหาหมอ
ไม่รู้ว่าไข่ทอดคอนโดกับคนทอดหนังกรอบ อันไหนอร่อยกว่ากัน
ขอขอบคุณคุณเกื้อปยาฤทธิ์สันเทียพยาบาลวิชาชีพชำนาญการสถานีอนามัยแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องจะทอดไข่คอนโด